สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าจตุพรเตือนเทวดาทักษิณ ประชาชนมีพลังเติบใหญ่เดี๋ยวจะเอาไม่อยู่ระวังจะเป็นเงื่อนไขของการรัฐประหาร เนื้อหาใจความนะครับนายจตุพรพรหมพันธ์ ได้พูดใน Facebook Live กรณีที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยอ้างว่าป่วยแล้วยังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ จนบัดนี้เป็นเวลานานเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้วนะครับแต่ยังไม่ถูกส่งตัวกลับเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อไปรักษาแล้วก็คุมขังที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ ไอ้พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้ประชาชนไม่พอใจนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลุกลามขยายวงทวีกว้างขึ้นซึ่งจะไม่เป็นผลดีกับรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินเลยนะครับ ทักษิณจะถูกคุมขังที่บ้านหรือไม่ในเมื่อระเบียบราชทัณฑ์เปิดให้ทำได้อยู่แล้ว แต่จะกล้าหรือเปล่าล่ะครับ เพราะตั้งแต่ระเบียบราชทัณฑ์ออกมาเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ ทักษิณสามารถออกไปอยู่บ้านได้ทุกวันนะครับ แต่คงไม่ง่ายกับการท้าทายอารมณ์ของประชาชนที่ทวีเพิ่มความสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ถูกยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทักษิณเนี่ยไปลี้ภัยการเมืองอยู่ต่างประเทศนานกว่า สิบห้า ปีด้วยกัน ผ่านการดิวสารพัดแล้วครับเพื่อต้องการจะกลับไทยให้ได้ เมื่อโอกาสเปิดให้จึงได้กลับมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พร้อมกับการรับสารภาพความผิดกับพระเจ้าแผ่นดินจึงได้รับพระราชทานอภัยลดโทษจาก แปด ปีเหลือ หนึ่ง ปี เสร็จแล้วทักษิณก็อ้างว่าป่วยต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจจนถึงขณะนี้แหละครับ หลังจากถูกยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย ทักษิณเป็นนักต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยมีประชาชนหนุนหลังมาร่วมต่อสู้ด้วยมากมาย เพราะเชื่อว่าทักษิณเนี่ยไม่ผิดแต่ถูกการเมืองของคณะยึดอำนาจรังแก สำหรับประชาชน กลับต้องติดคุกนะครับชีวิตตนเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยป่นปี้ไปหมดเลยส่วนทักษิณกลับไทยได้ก็ยอมรับความผิดซึ่งมันผิดวิสัยนักต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยตัวจริง ถ้าหากว่ารักประชาธิปไตยจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องสารภาพยอมรับคำตัดสินลงโทษสิครับ แต่ไม่ยอมรับการกระทำว่าเป็นความผิดนะครับสำหรับทักษิณเนี่ย การรับสารภาพความผิดแล้วมาอ้างเป็นสาเหตุจากการยึดอำนาจ จึงเป็นเรื่องคนละตอนกันเลย เมื่อมีคำพิพากษาแล้วและคนที่มาต่อสู้ต้องบาดเจ็บล้มตายมากมายจะมากล่าวอ้างได้แหละครับเพราะฉะนั้นทักษิณต้องการใช้ระเบียบราชทัณฑ์ไปคุมขังที่บ้านก็เอาเลยครับ จะได้รู้ว่าสังคมไทยเนี่ยคิดอะไรกับเรื่องนี้ แล้วก็จะได้รับรู้อารมณ์ของประชาชนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ การที่ทักษิณไม่ยอมติดคุกสักวันเดียวแถมยังใช้อภิสิทธิ์ของคนป่วยไปนอนที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นชนวนนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่ แล้วก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแบบไม่รู้ว่าจะจบลงอย่างไรจะลงเอยอย่างวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือว่าจะลงเอยอย่างวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดหรือเปล่าแต่อย่าลืมนะครับทุกสิ่งย่อมเกิดขึ้นได้ ชนวนเหตุของการเปลี่ยนแปลงทั้งสองชนวนเนี่ยมันเกิดมาจากการระบาดทางอารมณ์ของประชาชน ซึ่งไม่ได้แตกต่างกับขณะนี้ที่เริ่มเกิดเสียงดังมากขึ้นเรื่อยๆทุกขณะกับทักษิณที่นอนชั้นสิบสี่โดยที่ไม่รู้ว่าป่วยจริงหรือเปล่า กล้องวงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจเสียทั้งหมดยิ่งเพิ่มเติมความสงสัยของประชาชนหนักขึ้นไปอีกนะครับ ทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ได้รับโอกาสมากกว่านักโทษคนอื่นนะครับ แต่กลับไม่ใช้เวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตนี้เนี่ย แสดงให้สังคมได้เห็นเลยว่าทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน แม้มนุษย์จะมีความไม่เท่าเทียมกันในด้านทรัพย์สินก็จริงแต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับสิ่งนี้ ได้นับการปฏิบัติให้เท่ากันหรือไม่สิ่งสำคัญเมื่ออภิสิทธิชนไม่ทำตามกฎหมายยิ่งเป็นการสร้างบาดแผลให้กับสังคมไม่พอใจยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อทักษิณอยู่โรงพยาบาลตำรวจจนครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วเนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็รับทราบแล้วก็รายงานให้นายกรัฐมนตรีได้รับรู้ต้องการทำให้บ้านเมืองเนี่ยอยู่กันแบบนี้เหรอครับ คิดว่าจะเอาอยู่เหรอครับ แล้วที่เคยคิดว่าจะเอาอยู่มาหลายครั้งจนบ้านเมืองพังไปเนี่ยเพราะไม่เคยเอาอยู่กันได้เลยนะครับ เมื่อประชาชนสงสัยว่าทักษิณป่วยแล้วรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่ พิสูจน์สิครับ พิสูจน์ให้สังคมเนี่ยกระจ่างแจ้งเอาผลการตรวจของแพทย์เนี่ยมารายงานเพราะเป็นนักโทษคนสำคัญนะครับ แต่กลับไปปิดบังเอาไว้ ไม่เพียงเท่านั้นครับยังบอกว่ากล้องวงจรปิดเสียหมดซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้เลยกับโรงพยาบาลตำรวจที่ต้องมีการคุ้มกันและก็รักษานักโทษคนสำคัญสำคัญอยู่ ไม่ใช้โอกาสทำความจริงให้ปรากฏในเมื่อมีคนสงสัยมากมายขนาดนี้เนี่ยเรื่องนี้ถ้าเกิดจัดการไม่ดีมันจะเป็นหายนะและก็ลามกลายไปเป็นจุดจบของรัฐบาลอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ